ก่อนรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้กับช่อง Black Cat Diary ด้วยนะครับ Black Cat Diary ในค่ำคืนนี้ขอเล่าประสบการณ์น่าขนลุก จุดกลับรถหน้าหอพัก เรื่องนี้เป็นหนึ่งเรื่องเป็นประสบการณ์น่าขนลุกของเด็กหอ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบนท้องถนนในเขตปริมณฑลซึ่งขนาดนั้น ยังค่อนข้างมีความเป็นชนบทอยู่มากและเช่นเคยสำหรับเรื่องนี้ผมขอใช้คำว่าผมแทนเพื่อให้ง่ายแก่การถ่ายทอดเรื่องราวที่ได้ฟังมา หลังจากที่ผมและเพื่อนร่วมห้องเช่ากลับมาจากการเดินเที่ยวตลาดนัดในกรุงเทพความหิวที่ตอนเดินไม่รู้สึกหิวกันเลยตอนเย็นก็เริ่มแผงฤทธิ์สำหรับที่นี่ยามใกล้เที่ยงคืนเช่นนี้เป็นช่วงที่อาหารการกินหายากมากเพราะแถวนี้สองข้างทางยังหนาแน่นเต็มไปด้วยต้นไม้ใบหญ้าและที่รกครึ้ม แสงสว่างจากไฟทางและบ้านพักอาศัยมีให้เห็นเป็นช่วงๆเพราะบ้านเรือนยังไม่หนาแน่นอีกทั้งนานๆครั้งจึงจะเห็นรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์เล่นผ่านมาให้เห็นผมเองก็คิดหนักอยู่เหมือนกันที่จะต้องเดินออกจากหอไปหาของกินในบรรยากาศแบบนี้แต่อย่างว่าล่ะความหิวไม่เคยปราณีใคร เมื่อตกลงใจแน่วแน่แล้วผมและเพื่อนจึงควบมอเตอร์ไซค์เพื่อพากันไปอย่างร้านข้าวต้มโต้รุ่งในตัวตลาดซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ9กิโลเมตร อาการสองจิตสองใจยังมีอยู่เป็นระยะจนกระทั่งรถมอเตอร์ไซค์ออกตัวสองข้างทางมืดมิดและวังเวงถนนเส้นทางมีมอเตอร์ไซค์พวกเราคันเดียวในช่วงที่ไฟหน้าไม่มีดูดับเป็นช่วงยาวๆก็มีเพียงไฟหน้ารถเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งทางใจ ลมหนาวปะทะใบหน้าและร่างกายจนหนาวเย็นสะท้านตลอดทางพวกเราไม่ได้คุยกันเลยสักคำเพราะคุยกันไม่ค่อยได้ยินซึ่งก็ยังทำให้รอบกายน่าวังเวงขึ้นไปอีกแสงสว่างทึบๆของอาคารหอพักขนาดใหญ่หลายหลังที่ปรากฏขึ้นเบื้องหน้าบอกให้รู้ว่าพวกเรามาถึงครึ่งทางแล้ว ก่อนจะเป็นอาคารหอพักแบบนี้ เมื่อก่อนบริเวณนั้นเคยเป็นพื้นที่รกร้าง ซึ่งไม่มีใครใช้ประโยชน์ ทางกลับรถหน้าอาคารหอพัก มีอุบัติเหตุร้ายแรงบ่อยครั้ง เป็นอันดับต้นๆของย่านนี้ มอเตอร์ไซค์แล่นผ่านทางกลับรถและตัวอาคารหอพักไปอย่างเชื่องช้า ด้วยความระแวดระวังจะกลายเป็นหนึ่งผู้เกิดอุบัติเหตุ ผมรู้สึกเสียวสันหลังขึ้นมาทันใดอย่างไม่มีสาเหตุ เมื่อยานพาหนะของพวกเราเคลื่อนผ่านจุดนั้นไป ผมเริ่มคลายใจได้บ้าง จนกระทั่งเพื่อนของผมแสดงท่าทางอะไรแปลกๆออกมา มันหันกลับไปมองด้านหลังที่เพิ่งขี่ผ่านมา หันกลับไปมองทาง แล้วก็หันกลับไปมองด้านหลังอีกครั้ง เหมือนไม่แน่ใจอะไรบางอย่าง ผมรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล จึงหันกลับไปมองบ้าง ก็เห็นมอเตอร์ไซคันที่เพิ่งขี่ผ่านพวกเราไป ไม่มีอะไรผิดปกติ เฮ้ย มองข้างทางดีๆสิวะ เดี๋ยวรถก็ชนพวกเราหรอก ผมบอกเพื่อนไป เมื่อกี้เห็นอะไรหรือเปล่า เจ้าเพื่อนซีละล่ำละลึกถาม เสียงสั่น ฟังยังไงก็รู้ว่ากลัว อย่าจอดขับไปเรื่อยๆสิวะ มีอะไรก็คุยทีหลัง ผมบอกทันที เห็นมันกำลังจะจอดรถข้างทาง เมื่อกี้เห็นอะไรป่ะ แต่มันก็ยังคงถามคำเดิมต่อ บอกว่าเดี๋ยวค่อยคุยไง จะพูดตรงนี้ทำไมวะ ไปเร็วๆ ผมเสียงแข็ง เพราะต้องการให้มันหยุดพูดเดี๋ยวนี้ รถเคลื่อนผ่านไปท่ามกลางความเงียบเชียบ ไม่มีใครพูดอะไรต่อ อากาศที่หนาวเย็นอยู่แล้ว ยิ่งเย็นเฉียบจนแทบทนไม่ไหว จนกระทั่งพวกเรามาถึงร้านข้าวต้มโต้รุ่งเรียบร้อยแล้ว เห็นเพื่อนซี ซึ่งร้อนใจกระวนกระวายมาสักพัก ดูก็รู้ว่าต้องการคุยเรื่องเมื่อสักครู่ต่อ เอ้า มีอะไรก็ว่ามา ตรงนี้สว่างแล้ว มีคนเยอะด้วย ไม่ต้องกลัว เมื่อกี้ตอนที่ขี่ผ่านทางกับรถมา มึงเห็นอะไรเปล่า คำถามเดิมอีกแล้วนะ เห็นอะไรล่ะ ตกลงเห็นอะไร มึงเห็นอะไรก็บอกมาเถอะ ผมถามกลับ เห็นมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ย้อนเลนกลับมาหรือเปล่า มันเริ่มคายสิ่งที่อยากรู้มาให้ผม เห็นสิ ทำไม ใช่ ผมเห็นมอเตอร์ไซค์คันนั้น จึงบอกมันไป แล้วมึงเห็นคนที่นั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์คันนั้นหรือเปล่า เสียงของมันเริ่มกลับมาสั่นอีกครั้ง ทำไมล่ะ แกเห็นอะไรก็รีบบอกมาเถอะ ผมถามกลับ เริ่มนึกกลัวๆขึ้นมาแล้วสิ เห็นคนแก่ว่ะ แก่จนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียว นั่งหันข้าง เหมือนผู้หญิงก้มหน้าก้มตาอยู่เบาะหลัง ตัวแข็งทื่อ มือไม้ก็ไม่ได้เกาะอยู่กับอะไร เสียงนั้นสั่น แผ่วเบาลงเหมือนกลัวว่าจะมีใครได้ยิน แค่นั้นเอง ผมซึ่งนั่งฟังด้วยใจตุ้มๆต่อมๆอยู่แล้ว ก็ชำเลืองสายตาไปรอบๆ เหมือนกลัวจะมีใครมาแอบฟังอยู่เช่นกัน มอเตอร์ไซค์ที่แล่นย้อนเลนมาน่ะ เห็นแต่คนซ้อนท้ายที่อยู่มอเตอร์ไซค์ไหมวะ มันพูดเสียงแผ่ว พร้อมสังเกตสีหน้าของเพื่อนผม ไม่เห็นจริงเหรอ เพื่อนของผมพูดซ้ำด้วยน้ำเสียงที่หวาดวิตกขึ้นอย่างชัดเจน เออ ไม่เห็น คนแก่ที่แกว่าเนี่ย ไม่เห็นเลย คนทั้งคนนะเว้ย ดูไม่ผิดหรอก ผมพูดย้ำอีกครั้ง ท่ามกลางความรู้สึกวังเวงขึ้นมาอย่างประหลาด แล้วเราทั้งสองคนก็แทบจะไม่ได้คุยกันอีกเลย ก้มหน้าก้มตากินกันเหมือนกับหิวเสียเต็มประดาประจักษ์ใจ ผมไม่รู้ว่าเพื่อนของผมคิดยังไงในเวลานี้ แต่ในขณะที่ผมกำลังค่อยๆตักอาหารตรงหน้าเข้าปากทีละคำทีละคำ แต่สมองของผมก็คิดวนไปวนมาอยู่ตลอดเวลา ขากลับ ตูจะเป็นยังไงวะเนี่ย ใช่แล้วครับ ขากลับของน้องสองคนนี้น่ากลัวสุดๆ เพราะถึงแม้จะโชคดีไม่เจออะไรแบบขามา แต่มโนภาพและสภาพแวดล้อมบวกกับสิ่งที่พบเห็น ตอนที่ขามาก็ทำให้จินตนาการของสองคนนี้ตะลึงพึงเพลิดไปถึงไหนตอนไหน